สวัสดีค่ะ คุณแม่พาแชร์ วันนี้จะพาเข้าครัวมาทำเมนูต้มยำกระดูกหมูนะคะ ตอนนี้แม่ก็ต้มกระดูกหมูนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงจนกระดูกหมูเขาเปื่อยนะคะ แล้วเราเดี๋ยวมาปรุงรสกัน ในกระดูกหมูของเรานะ ในเครื่องต้มยำก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด เหมือนต้มยำทั่วๆไปของเรานะคะ แล้วก็จะมีหอมแดง ทุบบุบๆหน่อยนะคะ ใส่เข้าไปด้วย แล้วก็จะมีเกลือ แล้วก็เคี่ยวไปกับกระดูกหมูของเรา เพื่อให้เขานุ่มนะคะ นี่แม่ก็เคี่ยวมาประมาณ 3-40 นาทีนะคะ เราก็จะได้กระดูกนุ่มๆอย่างนี้นะคะ แล้วเรามาใส่เครื่องปรุงเลย เครื่องปรุงของเราก็จะมีมะเขือเทศนะคะ มีมะนาว มีต้นหอมผักชี มีพริก มีพริกขี้หนูสวนนะคะ แล้วแม่ก็ใช้พริกจินดาแห้งคั่วด้วยนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาล เรามาปรุงรสกันเลย เรามาปรุงรส เรามาปรุงทำการปรุงกันเลยนะคะ เราใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ เราจะไม่ใส่มะเขือเทศตอนที่เรากระดูกยังไม่เปื่อย เพราะเนื่องจากมะเขือเทศเขาจะสุกแล้วจะนิ่มไปนะคะ ก็จะทำให้เขาไม่น่าทานเละ ใครจะเพิ่มเห็ดฟางลงไปด้วยก็ได้ หรือว่าเป็นเห็ดอะไรก็ได้นะคะ แต่วันนี้แม่ไม่ได้เพิ่มนะคะ ถ้ามีฟองก็ตักออก เราจะต้มเพื่อให้น้ำ ให้มะเขือเทศเขาสุกนิดนึงนะคะ แล้วไม่ถึงกับเปื่อยนะคะ แล้วก็ให้ รสเปรี้ยวออกจากมะเขือเทศ น้ำซุปของเราจะได้เพิ่มความหวานอีกนิดนึงนะคะ ฝาหม้อเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะคะ เรามาปรุงรสกันเลย มีฟองก็ช้อนฟองทิ้งนะคะ เราจะเห็นว่าหมูของเราเปื่อยมากนะคะ จิ้มดู เนี่ยถึงกับร่อนเลย กำลังดีเลย เรามาปรุงรสนะคะ เนื่องจากในน้ำซุปเนี่ย แม่ก็จะมีเกลือแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ขอชิมรสก่อนว่าเราจะเพิ่มน้ำปลาอีกไหม แม่ขอเพิ่มน้ำปลาอีกสัก1ช้อนโต๊ะนะคะ 1 ช้อนโต๊ะ ใส่พริกขี้หนูบุบเลยค่ะ ใครชอบมากเผ็ดมากใส่มากได้นะคะ รสชาติตามที่เราชอบ แล้วก็ใส่พริกจินดาแห้งคั่วนะคะ เพิ่มความหอม แล้วก็ความเผ็ด จะเห็นได้ว่าตอนนี้สีสันต้มยำของเราก็มีสีสันเพิ่มขึ้นนะคะ แม่ขอใส่มะนาวนะคะ มะนาวน้ำเยอะมากเลย แล้วเราก็ชิมรสชาติอีกรอบหนึ่งค่ะ รสชาติกำลังดีเลยค่ะ เขาจะเปรี้ยว เปรี้ยวเค็มนิดๆนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ต้นหอมผักชีเลยค่ะ ใครจะเพิ่มเป็นใบกะเพราด้วยก็ได้นะคะ ตามที่เราชอบจะได้เพิ่มความเผ็ดร้อนเข้าไป เสร็จแล้วค่ะ ต้มยำกระดูกหมูสูตรของคุณแม่พาแชร์นะคะ สูตรนี้อาจจะทำขั้นตอนทำไม่เหมือนใคร แต่ว่าเครื่องแกงของเราก็เหมือนกันนะคะ ก็คือ จะมีรากผักชี ข่าตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆ ซดแล้วคล่องคอนะคะ มาดูใกล้ๆ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หมูของเราก็จะเปื่อยนุ่มจนเป็นหมูร่อนเลยนะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะ กระดูกหมูเนี่ยต้องเคี่ยวประมาณมากกว่า 1 ชั่วโมงนะคะ สักชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็จะดีนะคะ ก็จะร่อนมากเลย อันนี้ก็ใช้ได้นะคะ เทปนี้แม่ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามว่าครั้งต่อไปคุณแม่พาแชร์จะพาเข้าครัวทำเมนูอะไร สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ